ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปความรักของคนโสด ชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์ประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะ ถ้ายังไงแม่หมอรบกวนชาวราศีกุมภ์นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับการพยากรณ์นะเป็นการพยากรณ์โดยวงกว้างนะคะ เรื่องราวอาจสลับกันได้ หรือจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ หรือจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้เราฟังเป็นไปด้วยทิศทางความบันเทิงมากกว่านะคะ มาถึงก็ลิ้นพันกันเลยเนาะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่า เดือนเมษายนนะชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคนโสดนะคะทั้งที่โสดสนิทแล้วก็โสดมีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ก็อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดนะ ตัวตนได้เป็น6เหรียญนะคะ นะตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นป่าบุญทุ่มได้ด้วยนะคะนะก็พร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือ ให้กับคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากที่จะรอให้คนมาหยิบยื่นได้คือค่อนข้างที่จะมีน้ำใจอะตัวตนของคุณนะคะ ดูเป็นพ่อพระแม่พระมากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้เองนะคะ บรรยากาศของ6เหรียญเกิดขึ้นนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้หมดนะคะ หรือบางทีในเดือนนี้คุณอาจจะทำบุญเยอะก็ได้นะ <laughs> แล้วทีนี้นะคะที่ผ่านมาได้เป็นอะไรนะคะ ได้เป็น10ดาบนะ แย่เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางคนเพิ่งจะเลิกกันมา เพิ่งจะเจ็บมานะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ รวมไปถึงบางคนเองอาจจะแอบชอบกับใครอยู่นะคะนะแอบชอบอยู่แล้วก็ผิดหวังเสียใจดราม่า เบอร์นี้เลยนะคะ10ดาบอกหักพังทุกอย่างพังทลายหมด นะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณก็พยายามที่จะเปิดโลกกว้างมองหาอะไรใหม่ ๆนะคะนะ บางคนมีการเดินทางไปต่างประเทศด้วย ยังได้เดินทางไหมโดนหรือว่าเดินกักตัวกันหมดแล้วนะคะนะหรือบางทีอาจจะเป็นการติดต่อในโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ พูดคุยกันนะคะ ได้ทั้งคนในประเทศไทยแล้วก็คนต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้เนาะมีการคุย มีการแชท มีการมอง มีการส่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วทีนี้นะคะ สถานการณ์ที่เผชิญหน้าคุณอยู่นะคะ ได้เป็น6คทานะ ใครบางคนเจอละ เจอคนที่ตามหามานานแล้วนะคะ เจอคนที่ถูกใจใช่เลยนะคะ ใช่เลย จะต้องคนนี้แหละนะคะ แอบหมายตาหมายใจไว้อยู่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะ รวมไปถึงใครบางคนเองสำหรับที่แอบชอบมาเนิ่นนานแล้วบางทีคุณอาจจะยังตัดใจจากคนนี้ไม่ได้ก็เป็นไปได้นะคะ คุณยังคงแอบชอบเขาต่อไปนะคะ เพราะที่ผ่านมาเองคุณก็ได้พยายามมาเต็มที่แล้วเบอร์10นะ เบอร์10ก็สิ้นสุดเดี๋ยวเริ่มใหม่นะคะนะ แล้วทีนี้คนอื่นเขามองคุณว่ายังไงนะ มีเสน่ห์ไหมเนี่ยราศีกุมเดือนนี้เกรี้ยวกราดนะ5คทานะคะ ดูดิ มังกรพ่นไฟเต็มที่เลยนะคะ เขาดูว่าคุณแบบว่า เกรี้ยวกราดอะพร้อมจะมีเรื่องหงุดหงิดง่ายนะคะ บรรยากาศไม่ค่อยดึงดูดคนเลยนะคะ หรือในหนึ่งอาจจะหมายความว่าช่วงในเดือนนี้คุณจะวุ่นวายมากเป็นพิเศษ อาจจะเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี่ก็ได้นะคะ บางคนงานเต็มมือล้นมือหรือบางทีสมองนี่คิดแบบว่า หลายเรื่องมากเลยสละตะนะคะ ไหนจะนู่นนี่นั่นนี่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะ มันอาจจะทำให้ คุณรู้สึกปวดหัวก็เป็นไปได้ หรือในเดือนนี้เองอาจจะมีบรรยากาศของเรื่องราวของคนเยอะๆนะคะ ที่เข้ามานะคะ เข้ามาแบบมาหาเรื่องหรือมาชวนทะเลาะ อะไรแบบนี้มากกว่านะ คนเข้ามาหรือมันจะมีบรรยากาศของใครหลายคนที่มันดูวุ่นวายสับสนเหลือเกินเนาะทีนี้สถานการณ์ที่คุณจะได้เจอในอนาคตนะคะ ได้เป็น1เหรียญนะ มีโอกาสที่ชาวราศีกุมนะคะ จะเจอคนถูกใจใช่เลยนะ คนที่เหมือนจะแบบคู่ควรแล้วก็ดูดีกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะได้1เหรียญ ต้องมีใครได้ออกจาก status ความโสดแน่เลยเดือนนี้ราศีกุม นะ แล้วทีนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดหวังไว้นะคะ ได้เป็น The Wheel of Fortune นะตรงนี้เนาะ เขาจะเป็น of the year นะ ก็คือเหมือนซีซั่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ กาลเวลาหมุนไปเปลี่ยนไปนะคะ หลังจากที่ คุณได้ใช้ชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตกับมันนะคะ บางคนเองรู้แล้วนะคะว่า ความรักมันเป็นยังไง มันมีจังหวะอะไรบ้างนะคะ เกิดขึ้นนะคะ มันคือการเรียนรู้นั่นเองเนาะ การเรียนรู้ชีวิต การใช้ชีวิตนะคะ บางคนลดสเปคลงได้นะคะ ลดอะไรหลายๆอย่างลงมาได้นะคะ เพราะว่าได้เกิดการเรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือ ในความรู้สึกของคุณน่ะ เริ่มประมวลผลแล้วว่าที่ผ่านมา ฉันมีความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ ฉันพบเจอใครบ้างอะไรยังไง ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะหรือสังคมคุณกำลังจะเปิดกว้างและได้พบเจอคนที่มากมายนะคะ นั่นก็คือ10เหรียญนะ คุณอาจจะได้พบเจอคนที่เขาแบบ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ หรืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวที่เป็นครอบครัวใหญ่เนาะ เนี่ยมันเป็นบรรยากาศของครอบครัว เงิน10เหรียญ การเลี้ยงดูดูแลการเอื้อเฟื้อกันนะ ใครบางคนคุณอาจจะพบเจอแล้วว่า เป็นเหมือนภาพของคนในครอบครัวของคุณในอนาคตได้นะคะ ที่จะมาเลี้ยงดูกันได้นะคะ อยู่เป็นครอบครัวกันได้นะ เห็นไหมเนี่ย แสดงว่าราศีกุมต้องมีใครบางคนนะคะ ได้เจอคนที่ถูกใจใช่เลย หรือได้มีการตกลง ปรงใจที่จะเป็นแฟนกันได้ด้วยนะคะนะ หรือเริ่มพูดคุยได้ด้วยนะคะ เพราะบางทีในตัวธุรกิจหรือการงานที่เราทำเราอาจจะได้ไปเจอในนั้นก็ได้นะ หรือการที่เราเข้าสังคม หรือคนในบ้านอาจจะแนะนำให้เราได้รู้จักกับเขาก็เป็นไปได้นะ ตรงนี้มันเป็นบรรยากาศอะไรที่ดีๆนะที่เกิดขึ้น ทีนี้นะคะ ในตัวของจุดอ่อนของคุณนะ หรือคนที่คุณแพ้ทางนะคะ ได้เป็นเด็กคทานะ ราศีกุมเองใครบางคนเนี่ยชอบเด็กนะเนี่ยนะคะ พอเห็นเด็กน้อยหรือบางทีอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มทำงานด้วยใหม่ๆนะ หรือเป็นประเภทคนอาจจะอายุไล่เลี่ยกันก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับคนที่ยังวัยรุ่นอยู่นะคะ เขาจะเป็นคนแบบ ชอบเรียนรู้ช่างเจรจานะคะ ไปไหนมาไหนเก่งอะไรประมาณนี้นะ คือแล้วก็เป็นแบบ คือเข้ากับคนง่ายแหละนะคะ ตรงนี้เนาะ คุณดูแล้วแบบค่อนข้างที่จะ ถูกใจคุณอะนะ บางคนอาจจะพูดได้หลายภาษานะคะ หรือเขาอาจจะเป็น นักเดินทางก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้เนาะ นะ หรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ก็ได้นะคะ คุณอาจจะไปแพ้ทางเขาอาจจะไปชอบเขาได้โดยง่ายๆนะคะนะ รวมไปถึงใครคนนี้นะก็อาจจะเป็นคนที่ปั่นป่วนในพลังงานของคุณอยู่นะ บางทีอาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบอยู่ก็ได้นะคะ นะตรงนี้เนาะก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเรื่องราวที่เราแพ้ทางหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณอาจจะติดว่า ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดเองอะอาจจะติดว่าชาวราศีกุมเองไม่ชอบไปไหนมาไหน หรือไม่ชอบการที่จะไปเข้าสังคมใหม่ๆ ไปเริ่มต้นในที่ใหม่ๆนะ อย่างเช่นไปไหนมาไหนคนเดียวก็ได้เนาะ ไปจุดนั้นจุดนี้คนเดียวหรือไปท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกันนะการไปหาสังคมใหม่ๆ หมายถึงการเรียนรู้ได้ด้วยนะคะนะไม่กล้าที่จะเปิดตัวไม่กล้าที่จะทักทายนะคะ ไม่กล้าที่จะออกไปไหนเลย ตอนนี้ใครๆก็ไม่กล้าใช่ไหม <laughs> กลัวติดโรคโควิด นะคะเนาะ นะแล้วที่ไพ่ไปสรุปเป็นอะไรนะคะ ได้เป็น8เหรียญนะคะนะก็มุ่งหน้าหาเงินหาทอง ปั๊มเงินปั๊มทองกันต่อไปนะคะ อีกนัยยะหนึ่งคนที่คุณเจอ แต่ส่วนมากก็เนี่ยเหมือนขาขึ้นของราศีกุมอะราศีกุมจะหาเงินได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยคนโสดนะคะ นะ เนี่ยก็คุณจะแบบเหมือนดำเนินทุกอย่างไปอย่างนี้ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างคุณก็จะไม่ตัดหรอกในเรื่องของใครที่คุณไปชอบเอง คุณก็จะพยายามฟูมฟักมันขึ้นมาใหม่นะคะ หรือค่อย ๆ พัฒนาขึ้นมานะคะ หรือแม้กระทั่งในศักยภาพของตัวเอง หรือฐานะอะไรของคุณนะคุณกำลังแบบเหมือน คือปรับเลเวลมันขึ้นมาน่ะ เพราะว่าคุณน่าจะมีเงินทองอะไรรายได้ที่ดีนะคะ ในเดือนนี้เนาะเนี่ย พบเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูแล้วแบบว่าเหมือนเป็นครอบครัวกันได้ จะอยู่กันได้หรือมีลักษณะครอบครัวที่คล้ายๆกันเนาะ ถ้าเหมือนพูดคุยกันต่อไปความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะบางทีมันเป็นเหมือนกงล้อชะตาที่ นำพาให้พวกคุณมาพบเจอกันนะคะ ในเดือนนี้ นะแล้วก็อะไรบางอย่างอาจจะเพิ่งเริ่มต้น จากการเป็นเพื่อนนะคะ หรือเป็นเด็กน้อยนี่แหละนะคะ ที่เพิ่งรู้จักแล้วก็พูดคุยนะคะ มันอาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะบ้างนะคะ หรือพวกคุณอาจจะได้ทะเลาะกันบ้างนะ ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดหนึ่งนะ บางทีเราอาจจะไปเจอคนที่ถูกใจแล้วแหละ นะ แต่บางทีพฤติกรรมเรา หรือพฤติกรรมเขามันอาจจะยังไม่ลงตัวกันเท่าไหร่ นะคะ เอาละสำหรับบางคนเองที่มาเจอแล้วทะเลาะ บางทีกงล้อชะตามันอาจจะหมุนมาให้พวกคุณได้พบเจอกันนะคะ เราก็อยู่ที่พวกคุณแหละ ว่าจะก้าวไปพร้อมกันหรือจะแยกจากกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่รายละเอียดกันต่อเนาะ สภาพจิตใจคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ3ใบนะคะ6คทานะคะ อยากมีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็บางคนเองเจอคนที่ถูกใจใช่เลยเราด้วยนะคะ6ถ้วยค่ะ มีความรู้สึกแบบว่าน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู สภาพจิตใจเนาะ มีความเป็นมิตรสูงนะ แล้วก็ใครบางคนอาจจะคิดถึงคนเก่าๆนะคะ แล้วใครบางคนอาจจะชอบเด็กได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ The Hierophant บางคนเองตอนนี้เคร่งเครียดคร่ำหวอดอยู่กับเรื่องการเรียนการศึกษามากกว่า หรืออยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่านะคะ นะ หรือไม่ก็อาจจะสนใจเรื่องธรรมะธรรมโมมากเป็นพิเศษเนาะตรงนี้นะคะ นี่คือสภาพจิตใจของพวกคุณนะคะ ก็ไม่ได้แย่นะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเดือนนี้นะคะสำหรับคนโสดที่ไม่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเลยนะ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ1เหรียญคุณจะเจอคนที่ถูกใจนะเนี่ย8ถ้วยมีจังหวะที่รู้สึกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า หรือคุณไปแอบชอบคนไกลนะคะแล้วก็ รู้สึกลังเลตัวเองเหมือนกันว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตนะคะ ตัดสินใจมันเป็นช่วงตัดสินใจนะคะ ตรงนี้เนาะนะก็มีโอกาสที่คุณจะพบเจอใครนั่นแหละ ที่ถูกใจคุณด้วยนะคะ นะแต่บางทีเขาอาจจะเป็นคนไกล นะหรือเขาอาจจะดูห่างเหินจากคุณจนคุณคิดว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เกิดบรรยากาศของความลังเลหรืออึดอัดใจอะไรบางอย่างนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงดีกำลังสับสนกับตัวเองอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้ว สำหรับคนโสดราศีกุมเองนะคะ ที่ไม่มีใครอยู่ในใจเนี่ย นะก็ นั่นคือเรื่องราวความรู้สึกของคุณนะ แต่ถามว่าเดือนนี้จะมีคนมาชอบคุณหรือมาแอบชอบคุณไหมนะ ราศีกุมนะคะ สองคทาก็ได้เจอในออนไลน์ ติดต่อสื่อสารคนทางไกลนะคะ Page of Swords ก็ น่าจะเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าบ้ากีฬานะคะ หรืออาจจะแบบว่า คล้ายๆเด็กแว้นก็ได้ด้วยเนาะบางทีก็อาจจะดูแรงๆไม่ค่อยซอฟนะคะทำอะไรตามอารมณ์นะอาจจะมาชอบคุณเนาะนอกจาก ติดต่อออนไลน์ทางไกลหรือต่างชาติแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็เป็น เพื่อนในสังคมหรือคนอยู่ในทีมคนที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันดีหรือคนเป็นเพื่อนในบริษัทก็ได้ด้วยนะคะ3ถ้วยนะคะหรืออาจจะเจอในงานเลี้ยงนะคะ นะก็ค่อนข้างมีเสน่ห์อะราศีกุมนะ มีโอกาสเจอได้หมดเนาะอ่ะมาที่ชาวราศีกุมที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ขอเช็คพลังงานจิตใจชาวราศีกุมที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนิดนึงนะว่าคุณเป็นยังไงบ้าง <laughs> The Tower Queen of Cups 10ถ้วย มันอาจจะมีเรื่องราวช็อกๆหรือเรื่องราวที่คุณรู้สึกหงุดหงิดใจไม่พอใจ โกรธเกรี้ยวกราดเกิดขึ้นก็เป็นไปได้มันกำลังเดือดผุดๆอยู่ในใจอยู่นะคะนะแล้วก็ Queen of Cups นะคะแต่เขาหรือตัวคุณเองนะก็พยายามที่จะทำตัวให้ดูดีนะคะเพราะว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดึงดูดกันเป็นพิเศษนะคะตรงนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะพยายามปรับโหมดแหละเพราะว่ามันเหมือนแบบมันจะเป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งนะคะแล้วก็ ปรับกลับเข้ามาได้นะคะแล้วก็เป็น10ถ้วยนะคะ อยากสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะอยากมีครอบครัวอยากแต่งงาน นะคะ10ถ้วยเกิดขึ้นนี่คือพลังงานในจิตใจของคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจขอเป็นเรื่องราว ระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ว่ามีอะไรมั่งเนาะที่ผ่านมานะ8ถ้วย มีความห่างไกลน้อยใจเสียใจบางทีอาจจะเป็นคนไกลกันหรืออะไรบางอย่างหรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกถอดใจเป็นอย่างมากคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ Eight of Cups เกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็ยังเป็นอะไรที่เหนียวแน่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะดึงดูดกันว่ามันเป็นความรักสำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ต่อให้แบบจะท้อใจขนาดไหน10ดาบเกิดขึ้นเสียใจมากเลยผิดหวังนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะคะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะระหว่างคุณกับเขา อยากได้ความชัดเจน Justice นะคะต้องการความชัดเจน King of Pentacle นะ ใครคนหนึ่งดูดีแล้วก็ดูร่ำรวยมีฐานะค่อนข้างที่จะมากนะคะ Knight of Cups นะคะมีความรู้สึกดีๆให้เสมอนะคะ อยากจะเดินไปมอบหัวใจให้เหลือเกินนะคะค่อนข้างที่จะ ดึงดูดทั้งหน้าตาและอะไรหลายๆอย่างนะค่อนข้างที่จะดึงดูดมากๆเลย ต่อให้ต้องเจ็บปวดรวดร้าวสักเท่าไหร่ก็พร้อมที่จะกลับมาคุยอยากจะพูดจา นะคะอยากจะเริ่มใหม่ อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เรื่อยๆนะคะ ถึงมันจะไม่ชัดเจนนะ ถึงมันจะเป็นแค่การแอบชอบเขานะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณดีกว่าเนาะ ของคุณที่มีต่อเขานะคะ ตอนนี้นะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ได้เป็น The Hierophant คุณรู้สึกว่า คือคุณรู้สึกกับเขาดีอะนะคะ เขาดูดี เขาดูเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดนะคะ แล้วก็วางตัวห่างเหินจากคุณประมาณหนึ่งเลย เข้าถึงยากจังเลย แล้ว King of Cup เขาดูดีในสายตาคุณมากๆ เขา friendly กับคนทั่วไปนะคะ ให้คำปรึกษากับคนไปทั่วเลยนะ ต่อมาเป็นอัศวินถ้วยนะ ที่คุณรู้สึกกับเขานะคะ เขาก็ดูดีแหละนะคะ เขาดูดีมากๆเลยนะ เหมือนเขาจะเข้ามาหาคุณ แต่ก็มาไม่ถึงสักทีก็ไม่รู้ทำไมนะคะ แล้วก็ได้เป็น The Hangman นะคะ ที่คุณรู้สึกกับเขา คุณรู้สึกว่ามันผิดหวังความรักครั้งนี้ การที่คุณไปแอบชอบ แอบหวังอะไรจากคนคนนี้นะคะ มันเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ที่เขารู้สึกกับคุณได้เป็น Strength เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะ แต่ Strength เองบางทีเก่งเกินไปนะ <laughs> เก่งเกินไป เขาก็ไม่เลือกนะคะ เพราะเขากลัวโดนควบคุมนะคะนะแล้วทีนี้ได้เป็น The Devil นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเขาเหมือนกันมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนาะหลงไหลในภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกของคุณประมาณหนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้บางทีเขาอาจจะคิดมีใจกับคุณนะคะ แต่ The Devil เกิดขึ้นไม่รู้ว่าเขามีใครหรือเปล่า หรือคุณมีใครอยู่หรือเปล่านะคะนะมันเป็นความรักที่เหมือนจะมี3คนเลยนะคะ หรือมากกว่านะคะ เขามองว่าคุณเน่ะเป็นคนที่เพย์เกมนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนแตกต่างจากเขาอะนะคะ เหมือนแตกต่างจากที่เขามองคุณนะ ที่เขามองคุณเนี่ยเป็น The Devil แต่คุณมองเขานี่เป็นพระสังฆราชนะคะ ตรงนี้เนาะ เหมือนเขากำลังหลงไหลในตัวคุณค่อนข้างที่จะมากนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่เจ้าอารมณ์หรือเปล่านะคะ หรือขี้หึงขี้หวงมากเป็นพิเศษไหมนะคะ The Devil 5เหรียญเกิดขึ้นนะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ เขาเห็นว่าคุณแบบว่าเหมือนโหยหาความรักความเมตตานี่แหละนะคะนะอาจจะคุณอาจจะอยากต้องการความรักมากๆนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะดูผอมลงหรือเปล่านะคะ ทานข้าวน้อยลงไหมนะคะ ดูซูบผอมเกินไปหรือเปล่า หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะดูว่าช่วงนี้คุณกระเป๋าแบนหรือเปล่านะคะนะกระเป๋าของคุณแบบว่ามีเงินไหมนะ อาจจะดู ไม่ค่อยแต่งตัวหรือเปล่านะแล้วก็ได้เป็น The World นะเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนในสังคมหรือในโลกใบหนึ่งที่ ได้เจอกันนี่แหละอาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะนะ ขอเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเดือนนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อกันบ้างนะคะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ Queen of Cups นะคะ Judgment ตกเฟรมไหม <laughs> ตกเฟรมไปเยอะเลยเนาะ สามดาบแม่หมอก็ไม่ได้มองกล้องเลย10คทานะคะ ขอไพ่สุดท้ายหน่อยค่ะ The Hermit นะคะโอเคความสัมพันธ์ของพวกคุณในเดือนนี้ มันก็เหมือนจะคือท้ายที่สุดอะมันก็ยังยุ่งยากอยู่นะแต่จริงๆแล้วในตัว Queen of Cups อะใครค่อนข้างที่จะดึงดูดอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะคะนะดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ Judgment บางทีในช่วงจังหวะนี้นะถ้าเราอาจจะได้รู้ข่าวหรืออาจจะมีการพูดจาหรือเปิดใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือจะได้รับรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นจังหวะของ การที่เราได้สัมผัสหรือต่างคนต่างได้สัมผัสอะไรบางอย่างนะคะทั้งความรู้สึกทุกข์หรือสุขก็ได้นะคะนะ บางทีมันอาจจะเป็นผลจากตั้งแต่ในอดีตชาตินะที่เราทำร่วมกันมาที่จะต้องได้มารับรู้อะไรตรงนี้หรือมารู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ นะบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าคุ้นๆตัดไม่ขาดนะคะนะรวมถึงอะไรบางอย่างก็ อธิบายยากว่ามันคืออะไรเหมือนกันในความรู้สึกนะคะ สามดาบเกิดขึ้นนะคะมีความเสียใจโศกเศร้านะคะน้อยใจเก็บมาคิดมากนะคะบางทีอาจจะ มีความรู้สึกผิดหวังเกิดขึ้นไม่รู้ว่ามีใครอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะในความสัมพันธ์ในสิ่งที่ในคนที่เราไปแอบชอบนะคะ10คทานะคะค่อนข้างที่จะ หนักอึ้งนะสำหรับใครบางคนนะคะในความสัมพันธ์นี้นะพยายามที่จะ ให้เกิดเป็นความรักความสัมพันธ์แต่มันก็ยากเหลือเกินแต่ก็ยังแบกแล้วก็เดินต่อไปนะคะไพ่ใบสรุปได้เป็น The Hermit นะคะก็อาจจะต้องเงียบๆต่างคนต่างใช้สมาธิต่างอยู่เงียบๆกัน อยู่เช่นเดิมนะคะนะ ทีนี้ขอคำแนะนำจาก Angel นะคะให้กับความสัมพันธ์กับคนที่ชาวราศีกุมแอบชอบเนาะขอคำแนะนำขอการ์ด ขอ message ขออะไรอีกขอบ้านและที่ดิน <laughs> นะให้ชาวราศีกุมนะคะว่ามี Angel จะบอกอะไรนะ Past Life Relationship นะคะ Heart to Heart Conversation Engagement นะคะ โอเค Past life relationship you have been know each other before บางทีเราต้องรู้อะไรที่ลึกๆมากกว่านี้นะ นอกจากภาพลักษณ์ที่เราเห็นเขาว่าเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ชอบแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เราอาจจะจำเป็นต้องรู้ว่าที่ผ่านมานะ เขามีเรื่องราวอะไรบ้าง เขามีแฟนแล้วเขาเลิกหรือยังนะคะ หรือเขาเบื้องลึกอะไรตื้นลึกหนาบางเขาเป็นอะไรยังไงนะคะ อันนี้เนาะเราต้องแบบว่า ลองสืบสืบส่องส่องดูดูบ้างนะ คะ ถ้าเกิดแบบเหมือนเขามีใครอยู่เราก็จะได้ถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ซะ เพราะว่ามันเป็นแค่เพียงเราไปแอบชอบเขาฝ่ายเดียวนะคะเนาะแล้วก็ heart to heart conversation บางทีอาจจะต้องได้ พยายามที่จะเปิดใจที่จะพูดคุยกันนะคะ บางทีคุณอาจจะจำเป็นต้องสารภาพหรือจะพูดอะไรกับเขานะคะนะหลังจากสืบแล้วนะว่าเขามีหรือไม่มีนะคะ นะก็ลอง ให้หัวใจคุยกันดูซิลองพูดกันสิสำหรับบางคนเองความสัมพันธ์นี้นะคะ สามารถพัฒนาไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ในอนาคตนะคะนะ อ่ะแม่หมอก็ลืมให้การ์ดสำหรับราศีกุมภ์ คนโสดสนิทเลยนะคะ คนที่โสดสนิทไม่มีใครในใจขอการ์ดนางฟ้าให้หน่อยนะ ใบแรกนะ Is it safe for you to love นะคะ ใบที่สองนะคะ codependency นะคะ ใบที่สาม healing family issue สำหรับคนที่โสดสนิทไม่มีใครในใจเลยนะคะ เขาบอกว่ามันปลอดภัยที่คุณจะรักเนาะ Is it safe for you to love นะคะสำหรับบางคนนะคะ ตอนนี้ที่รู้สึกว่า มีใครที่ถูกใจนะคะ ที่จะก้าวเข้ามาในเดือนนี้นะคะนะหลังจากที่ใจคุณปิดมานานนะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วก็ codependency นะ บางทีคุณอาจจะยึดติดหรือพึ่งพาอะไรบางอย่างมากจนเกินไป หรือคุณรักความสบายมากจนเกินไป มันคล้ายๆว่าบางทีเราอาจจะอยากจะเป็นโสดมันสบายกว่า หรืออะไรประมาณนี้เนาะไม่ต้องลุกขึ้นมาแต่งตัว หรือไม่ต้องไป take care ใครอะไรประมาณนี้นะ บางทีเราอาจจะต้อง ลองปล่อยสิ่งเหล่านั้นไปบ้างนะคะ แล้วก็กลับมาพยายาม กลับมาพยายาม ในตัวเองนะคะ เพื่อที่จะอยากที่จะมีความรักก็ต้องพยายามนิดนึงนะ ในการพัฒนาตัวเอง นะคะ ตรงนี้เนาะ อย่ามัวแต่ติดสบายมากจนเกินไป หรือติดอะไรที่เราแบบ เป็นแบบนี้มันสบายตัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะนะเพราะบางทีโอกาสที่มีคนเข้ามามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากนะ ถ้ามีคนเข้ามาแล้วก็ เขาบอกว่าอยากให้คุณลองดูนะคะ ลองพยายามดูออกมาจากจุดที่เหมือนเป็น safe zone ของคุณจุดที่สบายของคุณนะคะ ตรงนั้นเนาะ ต่อมานะ healing family issue นะคะสำหรับใครบางคนเองไม่อยากมีคู่นะคะ เพราะว่า มองเห็น เรื่องครอบครัวมันมีแต่ปัญหาอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะเป็นครอบครัวของคุณในที่ผ่านมานะคะ หรืออาจจะเป็นครอบครัวคนอื่นก็ได้นะคะนะบางทีเราไปจำจากเรื่องละครมากเกินไปด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะก็ เขาบอกเหมือนให้เราเยียวยารักษาจิตใจเราให้ดี แล้วก็เคลียร์พลังงานเหล่านั้นทิ้งไปซะนะเพราะมันจะเป็นสิ่งที่ปิดกั้นนะคะทำให้เราไม่อยากมีครอบครัว หรือเราอาจจะแบบว่ามีอคติ ในเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะ ขอการ์ดแม่หมอนัทนะคะ ให้กับชาวราศีกุมภ์ทุกคนเลยนะสำหรับคนโสดนะคะ6ใบเนาะ ใบแรกนะคะ เก็บกดนะคะ ราศีกุมภ์คนโสดเก็บกด คิดเองเออเองเออเองด้วยนะคะนะเราต่อมานะ ฟังเขาพูดบ้างนะคะ เขาจะกลับมานะ อย่ากังวลเลยไปนอนซะ แล้วตรงนี้ก็บอกว่า as soon as possible นะ ASAP นะ เร็วเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะนะแล้วก็ ให้อภัยเขา แล้วอย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วยนะ แม้ว่าวันนี้มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่หวังนะคะ โอเค ขอบคุณชาวราศีกุมภ์คนโสดมากๆนะคะ ขอให้พวกคุณ พบกับความรักที่ดีๆนะคะ แล้วก็ออกจาก status โสดสักทีนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ